ภาคนี้มันเป็นภาค จบไตรภาคนะครับที่ตั้งใจกันไว้มันก็ครบ10 ปีพอดีนะครับตั้งแต่ภาคแรกจริงๆแล้วก็ตั้งแต่ครั้งแรกที่ คุยกับทางคุณเจียงมาตั้งแต่แรกว่าเรื่องนี้เนี่ยเราจะทำกันให้มันเป็นไตรภาคก็คุยกับพี่อนันดาไว้ก็ สมการรอคอยครับผมว่าทุกคนนักแสดงทุกท่านทีมงานทุกคนทำงานเต็มที่จริงๆนะฮะทำงานเต็มที่จริงๆแล้วก็มันก็ครบรสทั้งแอคชั่นแล้วก็เป็นจุดจบของตัวละคร
อืม อืม
ตัวนี้ในภาคนี้ครับ
ใช่ landing ค่อนข้างสวยฮะ
ใช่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 
กลับมา10 ปีมันพิเศษยังไงบ้างคะ
ก็คือจริงๆมัน ในตามตำนานนะฮะตามเรื่องจริงๆเนี่ยเสือสำคัญที่ขุนพันธ์ปราบเนี่ยตั้งแต่ภาคหนึ่งมาเนี่ยก็จะมี อันทวียรูใช่ไหมฮะก็คือพี่น้อยพอภาคสองเนี่ยก็จะเป็นเสือใบกับเสือฝ้ายก็ยังขาดอีกสองเสือภาคนี้เนี่ยก็คือเสือดำกับเสือมเหสวนซึ่งก็ได้พี่มาริโอมาเป็นเสือมเหสวนนะครับแล้วก็พี่โตโน่มาเป็นเสือดำภาคนี้ก็จะเป็นภาคการปราบสองเสือที่ครบตามตำนานเสือร้ายภาคกลางที่ท่านขุนพันธ์ปราบก็ เต็มไปด้วย คือในภาคนี้ขุนพันธ์จะถูกท้าทายด้วย เขาเรียกอะไรด้วยวิชาอาคมจากทั้งสองเสือที่ก็เก่งไม่แพ้กันนะเขามาเอาคืนประมาณ
ถือเป็นการรวม casting ที่น่าดูส่งท้ายขุนพันธ์ 3เลยไหมคะ
ขอบคุณครับ
<laughs> ในการเลือกอะค่ะ
เอามาเป็นคำถามใช่ไหม
ในการเลือก นักแสดงมาร่วมงานเพิ่มค่ะ
ใช่ครับใช่ก็คือจริงๆแล้วเราเคยคุยกันไว้นอกรอบก่อนหน้านี้นานแล้วนะฮะ เจอพี่โตโน่เขาบอกว่าเฮ้ยพี่โตโน่ถ้ามีโอกาสเราได้เจอกันเราเคยคุยกันเรื่องเสือดำกันพักใหญ่ๆแล้วว่าเฮ้ยถ้ามีโอกาสตัวละครตัวเนี้ยอยากเชิญพี่โตโน่มากับพี่โอเราก็เคยทำงานกันมาแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่า มันคือเสือคำว่าโจรในเรื่องนี้เราไม่อยาก ในมันเป็น character ฮะหนังขุนพันธ์มันจะมีความ comic อะไรบางอย่างอยู่ที่ นักแสดงมันจะมี character เสือก็ไม่จำเป็นว่าต้อง ดุต้องเถื่อนต้องอะไรอย่างเดียวเพราะฉะนั้นมันจะเป็นตาม character อย่างเสือมเหสวนเนี่ยเขาก็จะเป็นความพริ้วไหว เจ้าเล่ห์ใช้แผนใช้อะไรเงี้ยตามพระที่เขาห้อยในเรื่องก็คือเป็นพระมเหสวนแคล้วคลาดเขาก็จะมีความ แคล้วคลาดใดๆอย่างเสือดำก็จะมีวิชาสลายกระสุนจะมีความดุดันจะมีความจริงจังจริงๆในเรื่องไม่อยาก spoil เขาก็มีปมมีอะไรที่มันผูกพันกันมานะครับก็จริงๆดีใจได้3 cast เนี่ยผมว่ามันเป็นหน้าหนังแอคชั่นที่ครบรส เนาะครบรสแล้วก็ คือมันหลากหลายอารมณ์อะครับ
พี่อนันดาก่อนเลยค่ะ เรายืนหนึ่งมาตั้งแต่ขุนพันธ์ 1ค่ะ เราก็ยังส่งท้ายตรงนี้
ครับก็ คือจริง ๆ มันก็เป็น อะไรเราก็รู้สึกแบบปลื้มเนาะที่เรามีส่วนหนึ่งใน ประวัติศาสตร์หนังไทยที่ เราได้นำเสนอหนังแอคชั่นแบบของคนไทยจริงๆอะฮะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบ เออ คือ happy มากฮะได้เป็นส่วนหนึ่งของ ตำนาน ของคนไทยอะฮะซึ่ง มันก็จบได้สวยฮะเพราะเราก็คุยกับพี่โขมมาตั้งนานแล้วล่ะว่า เราจะทำตรงนี้ไป forever ไม่ได้ เราก็น่าจะหา landing สวยๆ แบบสักเนี่ยไตรภาคกำลังดี แล้วก็ ผมว่า เรา ใช้สังขารมาเยอะแล้วเนาะเราอาจจะ
ใช่ ประเด็นนะประเด็นเลยประเด็นเลยฮะ
อาจจะต้องพักผ่อนบ้างพี่
ใช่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 เรา
มันเป็น10 ปีที่สนุกมากแต่เป็น10 ปีที่เหนื่อยมากครับ
ครับ
ก็ยอมรับมันเป็นหนังที่ทำยากครับ มันหลายอย่างองค์ประกอบมันเยอะฮะทั้งเป็น period ทั้งเป็น action ทั้ง costume เอฟเฟกทุกสิ่งทุกอย่างที่ยากที่สุดอยู่ในหนังเรื่องนี้ฮะแล้วก็ พี่โขมเขาก็ ชอบความร้อนฮะเขาก็จะเลือก location ที่ร้อนที่สุดในประเทศไทย
ในป่า
ใช่แล้วก็เราก็ต้องใส่ชุดที่เยอะที่สุดหนาที่สุด เหมาะกับอุณหภูมิฮะ
ใช่
ไม่
ไม่
เราเคลียร์กันแล้วเราเคลียร์กันแล้ว
เราเคลียร์กันแล้วเราเคลียร์กันแล้ว เพื่อความขลังนะเพื่อทุกอย่างเพื่อท่านผู้ชมนี่ทุกอย่างเหงื่อทุกอย่างเหงื่อ
ก็คืออันนี้ก็คือบอกให้มาริโอกับพี่โตโน่เตรียมใจไว้
ใช่ครับจริงๆแล้วทั้งหมดชุดหนากันทุกคนนะฮะแล้วก็เหมือนรถพุ่มพวงนะฮะมันจะมีไอ้นู่นไอ้นี่ห้อยแล้วของเต็มไปหมดอะไรเงี้ยวิ่งกันล่องแรงล่องแรงแต่ก็ ต้องเขาแข็งแรงกันนะผมไม่ได้วิ่งเท่าไหร่ผมอยู่หน้ามอนิเตอร์
โอ้ย
โอ้เป็นไงบ้าง
เสือ
พี่นาดาเขาส่งมาขนาดนี้แล้วเราเตรียมใจเตรียมพร้อมแค่ไหน
โหตอนแรกก็คือเราร่วมงานกับพี่โขมมาแล้วครับ เรารู้ว่าพี่โขมเป็นยังไงความโหดของเขา ก็แต่พอมาขุนพันธ์ 3รู้สึกว่าโหดกว่าทุกอย่างที่ผมเคยทำมาครับ เพราะว่าพี่โขมเลือกวันที่ร้อนที่สุด ในปีเลยฮะก็คือไม่มีวันไหนร้อนเท่าวันนี้พี่โขมเปิดกล้องวันนี้เลยครับเราก็ร้อนมากคราวนี้ร้อนระอุมาจากพื้นล่าง แล้วก็ซื้อแอร์มา
เขาซื้อแอร์ส่วนตัวด้วย
ซื้อแอร์ส่วนตัวมาไม่อยู่ครับ
ไม่มีประโยชน์เลย
ไม่มีประโยชน์เหมือนพัดลมเลยฮะแอร์หนึ่งตัวที่ซื้อมา
คือสู้อากาศไม่ได้เลย
ใช่ครับ มันก็หลายอย่างเหมือนพี่อนันดาบอกด้วยครับบางทีก็เรื่องของ costume ด้วย แล้วก็บางทีมันต้องบู๊ด้วย แล้วก็มันมีทั้งเอฟเฟกต์
ระเบิดอะไรเงี้ย
เอฟเฟกต์เยอะอะไรเงี้ย
เสือดำบ้างเสือดำ
พี่โน่เป็นเหมือนเขาไหมเราเจอเหมือนเหตุการณ์เขา
บูหนักไหม
ก็ผมเพลิดเพลินมากกว่าครับ
ดูสายตา
อันนี้เขาเป็นเสือดำตลอดเวลาเลย ตอนไม่ถ่ายก็เป็นเสือดำ
ใช่เขาไม่หลุด character เลยเขาเป็นตลอดเวลา
คือจริง ๆ แล้วมันหนังเรื่องนี้เป็นเหมือนฝันนะครับ คือเราก็ดูขุนพันธ์มาตั้งแต่ภาค1ภาค2แล้ว แล้วที่สำคัญเราก็ ศรัทธาแล้วก็รู้จักกับประวัติของขุนพันธ์ตัวจริง นะครับ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่ง โดยเฉพาะเป็นภาคเป็นไตรภาคเป็นภาคที่3นี้นะครับ ก็เลยรู้สึก มีความสุขกับทุกๆเวลาเลยที่ได้อยู่ที่กอง ลองนึกเวลาที่ถ้าผมไม่ได้เป็นเสือดำนะครับเวลาเป็นโตโน่ฮะผมได้เห็นโอ้อยู่ใกล้ๆ ได้เห็นพี่จ่อย ได้เห็นนักแสดงอีกหลายคนที่เรา ชื่นชมเขาอะฮะ แต่โอเคเวลาผมเป็นเสือดำผมก็จะมองเขาอีกแบบนึง นะครับดังนั้น
ดีนะที่ได้ยินอย่างเงี้ยถ้าไม่พูดนี้ไม่รู้เลย
ครับจริงๆ
แล้วอยู่กองนี่คือแบบ พร้อมจะเล่นทุกคนตลอดเวลา
แต่
ขอบคุณที่พูดอย่างนี้
ครับแต่ว่ามันมีทั้งความภาคภูมิใจมีทั้งความสุขแต่ว่าความเหนื่อยนะเราเตรียมใจไว้อยู่แล้วครับ เรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องเจอกับอะไร แต่ยิ่งเห็นความ มันไม่ใช่แค่เราที่เป็นคนบ้าฮะทุกคนบ้าเหมือนกันฮะคือบ้างานบ้าที่จะทำให้มันออกมาให้ดีฮะไม่ว่าจะเป็น costume เป็นช่างกล้องเป็นทีมงานเบื้องหลัง makeup หรือแม้กระทั่งนักแสดงเองมันเลยทำให้เหมือนกับ เรามาทำในสิ่งที่เรารักกันแต่รู้ครับว่าทุกคนแบบเกินขีดจำกัดครับมันเหนื่อยแต่รู้ว่าสิ่งที่เหนื่อยอยู่เนี่ยมันเหนื่อยเพื่อใคร เหนื่อยเพื่ออะไรอย่างนี้ครับ
ครับ
ฟิลิปบ้างเป็นเสืออะไร
เสือเจิดครับ
เสือเจิดครับ เป็น เพื่อนสนิทของเสือมเหสวนครับเป็นมือขวาของเสือมเหสวนครับก็ สนุกมากครับอาจจะร้อนนิดนึงแต่ว่าเราอาจจะโชคดีกว่าเพื่อนก็คือว่าเราไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อครับ
อ๋อเราถอดเสื้อเหรอ
ซึ่งไม่ได้บอกเขานะฮะ
อ๋อจริงเหรอ
เขาทำ
คือไม่ได้บอกเขาถอดเขาเองครับ
เขาถอดแล้วเขาไม่ใส่ด้วย เดินโชว์กล้ามทั้งวัน
ก็ ชิลครับเป็นช่วงหนึ่งที่เราเหมือนถ่ายแล้วก็รู้ตัวว่า มันสนุกมากครับมันมากครับ น้ำหนักลงประมาณ 2-3 โลครับระหว่างถ่าย แล้วก็ได้เรียนรู้มุกแต่ละอย่างของพี่ๆทั้งหลายครับก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากครับ
นี่เขาจะมีมุกมาเล่นกับพี่ๆทุกวัน
วันไหนฟิลิปมา stunt ก็ไม่ค่อยได้ทำงาน
ทำไมอะคะทำไมอะคะ
ฟิลิปเล่นเอง
ใช่ฟิลิปเล่นเองแต่ทุ่มเทฮะฟิลิปตกเติกล้มเลิ้มจนต้องให้คนไปบอกว่า อย่าพึ่งใจเย็นๆ
ยังไม่หายเลย
นี่ฮะ
เอฟเฟกต์อันนี้คืออุบัติเหตุ
อันนี้
ไปเที่ยว
ไปเที่ยว
โอเคพี่
มาอันนี้ชีวิตส่วนตัวครับ อันไม่ได้เกี่ยวกับพันภาษาครับ
เข้ากับตี เรื่องวันนี้เลยนะ
ถูก
อะไร
มา
อ๋อไม้เท้านี้นะครับก็เป็นไม้เท้า
พอเลยฟิว
โอเค
ตั้งแต่เช้าแล้ว
แสดงว่าแน่นอนว่ามันจะต้องสนุกครบรสแน่เลยใช่ไหมพี่โขม
ครบรสครับครบรสคือ พอมันออกมาจากห้องตัดต่อมัน เดี๋ยวจะหาว่า โม้ไงขี้เกียจพูดเยอะแต่ว่ารู้สึกว่าเรา happy ไงเรา happy เราเดินออกมาจากลงจากห้องตัดแล้วเราก็ บอกคนเท่าทุกคนที่บอกได้บอกเฮ้ย มันดีมันดีมันดีไม่ต้องห่วงมันดีจริงๆมันเป็นการ landing ของไตรภาคที่แบบ หนึ่งมัน นานแล้วเนาะเราไม่ได้เห็นหนังไทยแบบนี้มันไม่ได้ถูกทำกันเรื่อยๆมันไม่ใช่แค่เงินทุนนะมันเป็นเรื่องของใจอ่ะมันเป็นเรื่องของความบ้าพลังแล้วก็ไอ้ความที่มันเป็นภาค3ที่มันเป็น10ปีเนี่ยมันเห็นความทุ่มเทในนั้นแบบไม่ได้พูดโอเวอร์นะฮะอย่างที่ทุกคนบอกว่ามันทั้งร้อนทั้งอะไรเงี้ยทั้งเอฟเฟกต์ทั้งอะไรพอมันตัดออกมาเป็นหนังแล้วมันไม่มีวินาทีไหนที่ช่วยเลย อย่างนี้มันไม่มีวิธีไหนที่แบบ คือมันไม่มองว่าเฮ้ยเราจะทำหนังไทย สักเรื่องให้เป็นหนังแอคชั่นมันไม่ใช่มันคือการตั้งคำถามว่า เฮ้ยทำไมเกาหลีทำอย่างนั้นได้ทำไมโลกเข้าไปไหนแล้วเราจะไปแบบนั้นนะ เราจะทำแบบนั้นเราเชื่อว่าเรากล้าอวดอย่างนี้
โอเคคนไทยจะได้ดู
อย่างนี้ถ้ามันประสบความสำเร็จเราจะมี3+1ไหมครับ 3.1 3.2 ไป
คือจริงๆข้อเข่าเราก็ไม่ค่อยดีกันแล้วฮะ คือ
ฟิลิปตีเลยเนี่ย
ไม่ได้
ทะลึ่งแล้วทะลึ่งแล้ว
เพราะเราหมุน
คือจริงๆตอนเราถ่ายฉากจบมันก็มีนะ คือทุกภาคเราจะมีแบบเหมือนยกนิ้วเป็นแบบ
ภาคต่อทิ้งท้ายอะไรเงี้ย
อันนี้ก็มีถ่ายนะก็แบบเฮ้ยจอย ยก4 นิ้วหน่อยไหม กำลังยกอยู่โขมพ่อมาไม่เอาไม่เอาไม่เอา
กำลัง
ต้องไม่ต้อง
เอามือมาตี
ตีมือเลย
เอามือมาตีเลย
อันนี้เฉลยเลยหรือเปล่า
ไม่
ไม่เล่น
คือจริงๆ ไม่ใช่ว่าไอ้เรื่องของขุนพันธ์มันเล่าต่อไม่ได้นะผมแค่รู้สึกว่าเวอร์ชันผมกับพี่โขม
มันพอตรงนี้ดีกว่า
อยู่ตรงนี้มันสวยแล้วแล้วก็เดี๋ยวถ้าคนจะไปเริ่มต้นใหม่จะไปย้อนเล่าใหม่หรืออะไรเงี้ยก็ว่ากันไป
คือมันเหมือน mission ว่าเรามาสร้างสิ่งนี้ขึ้นมามันเหมือน 007 อ่ะเหมือน 007 ที่พอหมดล็อต เฮสบอสแมนสมมุตินะก็มีดาราคนใหม่เข้ามามีผู้กำกับคนใหม่เข้ามาแต่เราได้สร้างคอนเทนต์เนี้ยไว้เอาไว้แล้วซึ่งแล้วก็ส่งต่อคราวนี้ใครอยากจะ ทำอะไรต่อเราก็แต่เรารู้สึกว่า3ภาคของเราเนี้ยมันกำลังอิ่มตรงนี้แหละนะครับ
จะได้ชมประมาณเมื่อไหร่ครับนี่
2 มีนาครับ
ตัดต่อนานเหมือนกันนะ
2 มีนาตัดต่อตอนนี้มันเสร็จแล้วครับแต่ว่ามัน CG เยอะมากฮะมามันก็เป็นขั้นตอน
อ๋อ
ซึ่งทีแรกอ่ะต้องขอโทษทีแรกอ่ะเราวางกันไว้ว่าปลายปีแต่ คำนวณกันดูดีๆแล้วมัน ไม่อยากปล่อยอย่างที่บอกไม่อยากปล่อยความออกไปแล้วมัน ไหนๆแล้วอ่ะไหนๆมันมาขนาดนี้แล้วเราก็ต้องให้เวลาให้มันดีที่สุดนะอยากทำให้มันดีที่สุด
ครับถือเป็นผลงาน masterpiece ของเราเลยอันนี้เรา
ก็จริงๆขุนพันธ์ทั้ง3ภาคเนี่ย มันรวมเป็นหนังเรื่องเดียวจะเรียกว่า masterpiece ก็ได้อะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังในฝันในฝันที่ผมอยากทำหนังสักเรื่องที่แบบใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กว่าเราอยากทำหนังบล็อกบัสเตอร์ที่
เราเล่นเราเล่น
มันเป็นแพ็คเงี้ยฮะมันก็ผมว่ามัน ภูมิใจนำเสนอแล้วกันว่าผมเชื่อว่ามัน คุ้มค่าการรอคอย
อืมโอเค
อ่ะพี่อนันต์ฝากขุนพันธ์3เลยครับ
โอ้ยทำไมต้อง
ก็เราเล่นทุกภาคอ่ะเราก็ต้อง
ฝากหลายภาคแล้ว ก็อย่างที่พี่โขมว่าแหละมันเป็น หนังแอคชั่นไทยที่ผมว่ามัน unique มากเพราะว่า คงไม่มีอีกอ่ะ
ไม่ค่อยทำ
มันยากมากที่จะหาโปรเจกต์อย่างนี้แล้วก็ ที่มันเป็นไตรภาคด้วยเลยผมรู้สึกว่า แล้วทุกคนเต็มที่ก็ฝากด้วยกันนะฮะ มันเป็น จริงๆว่าผมว่าภาคนี้มันจะว่าด้วย การ survive อะเนาะ
ใช่
คือมันเป็นการอยู่รอด ซึ่งอันเนี้ยผมว่าเป็น key ที่น่าสนใจมากในหนัง ผมว่ามันจะต่างออกไปจากภาคอื่นๆซึ่งภาคอื่นมันจะมีความ ตัวละครของขุนพันธ์จะมีความเป็น แบบ comic หน่อยจะแบบ
อืม
ภาคนี้จะมี เส้นเรื่องที่ผมว่าแตกต่างจากภาคอื่นในแง่ที่ว่ามันจะมีความดราม่าขึ้น ซึ่งผมก็อยากฝากให้ทุกคนแหละนะ
อืมอืมอืม
พี่โตโน่
อ้าว
ฝากสวยสุด
อ่า
ไปประดำ
เสือดำเลย
สู้ครับ
ครับก็ ทุกคนเต็มที่กันมากครับ แล้วก็ใส่กันเกินร้อยเลยครับ ก็หวังว่า หนังขุนพันธ์ภาค3เนี่ยครับจะเป็นของขวัญให้กับคนไทยทุกคนรวมถึงชาวต่างชาติด้วย นะครับก็อยากให้ทุกคนไปดูกันเยอะๆครับ
ครับ
มัน ไอสิ่งที่จะพูดมัน เราได้ทำไปในหนังไปหมดแล้วฮะ มันไม่รู้จะ เอา skill ไหนหรือจะเอาแรงจากไหนมาให้ได้มากกว่านี้แล้วในแต่ละ นาทีหรือว่าในแต่ละวินาทีที่เราเป็นพวกเขาอะ ก็เลย ผมว่าเรื่องนี้ ขอใช้ผลงานเป็นแทนคำพูดเถอะอยากให้ได้ไปดูกันครับแล้วก็ช่วยกันบอกว่ามันดีไหมชอบตรงไหนอะไรเงี้ย
ครับ
เห็นไหมเห็นไหม
โอ้ครับเอาสักหน่อย
พี่โอ้ฝากคนมา
นึกว่ารอดแล้วครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับขุนพันสามครับก็เป็น อะไรที่ภูมิใจมากๆครับที่โอมีโอกาสได้มาเล่นขุนพันสามแล้วก็บอกได้เลยว่า เต็มที่ครับทีมงานทุกคนก็แบบเต็มที่มากๆแล้วก็ special effect ต่างๆอะไรเงี้ยครับก็ฝากติดตามด้วยครับขุนพันสามครับ
ครับผม
ฟิลิปจะฝากด้วยไหม
คุณฟังไหม
สักหน่อย
เรื่องนี้ go inter แน่นอน
พูดภาษาอังกฤษเลย
พูดภาษาอังกฤษเลย
เอาภาษาไทย กดดังเลย
ภาษาอังกฤษแย่
ภาษาสวิสเนี่ยสวิสภาษาสวิสใช่ป่ะ
สวีเดนไง
Swedish
Swedish
Swedish นะ
เรื่องนี้นะครับขุนพันธ์ภาค3ครับ2 มีนาคมนะครับเป็นหนังที่มาเชื่อว่าทุกคนต้องเหมือนชอบมากครับมันเป็นอะไรที่มันมากครับแล้วก็
ยังไง
มันพูดยากครับ
ฝาก
แต่พูดหน่อยแต่พูดหน่อย
บอกชาวสวีเดนให้มาดู
ครับ ก็ ไม่รู้จะฝากยังไงครับ ครับ
ขอบคุณนะ
ทุกคนพูดหมดแล้วครับก็ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
นี่แหละถูก